สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดเฉลยนะคะ แบบฝึกหัดที่ 5.2 กัน แบบฝึกหัดที่ 5.2 เนี่ยเป็นคำนวณทั้งหมดเนาะ ดังนั้นอาจจะแบ่งเป็น 2 คลิปหรือ 3 คลิป เดี๋ยวครูดูความยาวของคลิปอีกทีนะคะ อยากให้เด็กๆลองทำมาก่อนเนาะ แล้วเราก็จะมาดูวิธีคิดกันว่าที่เราทำมาก่อนนะเราเข้าใจถูกหรือผิดมากน้อยขนาดไหนนะคะ ครูจะสอน 2 วิธีนะ หลักๆก็คือวิธีที่เป็น unit factor ที่บางโรงเรียนอาจจะบังคับ คุณครูอาจจะบังคับให้นักเรียนใช้วิธีนี้นะคะ กับอีกวิธีหนึ่งก็คือเป็นวิธีลัดใช้สูตรนะคะ ใช้ในกรณีทำข้อสอบที่อาจจะเป็น speed test ทำให้เราสามารถทำแบบฝึกหัดได้อย่างรวดเร็วนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะที่ข้อ 1 นะ โอเค ข้อ 1 ค่ะ ครูเอามาตรงนี้นะ เพื่อที่จะได้ เขียนวิธีทำได้เยอะๆนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ถ้าต้องการเตรียมสารละลายโพแทสเซียมไอโอไดด์ 2 โมลต่อลิตรจำนวน 250 มิลลิลิตร จะต้องใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์กี่กรัมนะคะ เริ่มกันเลยวิธีทำนะคะแบบ Unit Factor อันดับแรกนะคะ เราต้องดูก่อนว่าสารของเราเนี่ยคือโพแทสเซียมไอโอไดด์นักเรียนต้องไปหามวลต่อมวลมันก่อนนะคะ มวลต่อมวลนักเรียนสามารถเปิดตารางธาตุหรือว่า บวกกันนะคะ บางคนอาจจะจำน้ำหนักได้เนาะ มวลต่อมวลครูเรียกสั้นๆในความเข้าใจของเราว่าน้ำหนักเนาะ นักเรียนสามารถเปิดตารางธาตุแล้วก็บวกน้ำหนักของโพแทสเซียม กับไอโอดีนนะคะ รวมกันนะคะ น้ำหนักของมันเป็นเท่าไหร่ อันนั้นคือมวลต่อมวล ครูทดไว้ตรงนี้ว่ามวลต่อมวลของโพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ยคือ 166 นะคะ 166 กรัมต่อโมลนั่นเอง หน่วยนักเรียนไม่ต้องเขียนก็ได้นะ ตรงนี้ครูเขียนเพื่อให้รู้ว่าโอเค มันคือมวลต่อโมลหรือมันคือน้ำหนักของตัวเนี้ย 1 โมลนั่นเองนะคะ เริ่มเลย โจทย์อยากรู้อะไร โจทย์อยากรู้ว่าจะต้องใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์กี่กรัม แสดงว่าเราอยากรู้น้ำหนักนะคะ เราอยากรู้มวลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ มวลของโพแทสเซียมไอโอไดด์ โจทย์ให้อะไรมา unit factor นะ key มันก็คือนักเรียนต้องดูว่าโจทย์ให้อะไรมา แล้วโจทย์อยากได้คำตอบซึ่งเป็นหน่วยไหน นักเรียนต้องพยายามตัดหน่วยที่โจทย์ให้มา เพื่อให้เหลือแค่หน่วยที่โจทย์อยากรู้ มันเป็น skill เนาะ มันเป็นทักษะที่นักเรียนต้องฝึก นักเรียนไม่มีทางดูโจทย์ปุ๊บแล้วตอบได้ปั๊บในครั้งแรกนะคะ ค่อยๆดูไปข้อแรกๆง่าย ค่อยๆไปนะคะ เริ่มจากข้อนี้ เขาให้อะไรมา เขาบอกว่า เขาจะเตรียมโพแทสเซียมไอโอไดด์ 2 โมลต่อลิตร แปลว่าสิ่งที่โจทย์อยากได้ เอาข้อมูลทั้งหมดที่โจทย์ให้มาเลยนักเรียน โจทย์อยากได้โพแทสเซียมไอโอไดด์เนี่ย 2 โมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์นะ ต่อ 1 ลิตร 1 ลิตร ครูขอย่อ ไม่ใช่ครูขอย่อ ครูขอเปลี่ยนหน่วยเป็น 1,000 มิลลิลิตรเลย โอเคไหม 1 ลิตรก็คือ 1,000 มิลลิลิตรของสารละลาย นะคะ ทำไมครูถึงเปลี่ยนเป็นมิลลิลิตรเลย เพราะว่าโจทย์ต่อไปเนี่ย ปริมาตรต่อไปเขาเป็น 250 มิลลิลิตร ถ้าสมมติตรงนี้ครูใส่ 1 ลิตร ครูก็ต้องคูณ 1,000 ลิตรหาร เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าตรงนี้เป็น 1 ลิตร ครูก็ต้องคูณ 1 ลิตรหาร 1,000 มิลลิลิตรอีก ซึ่งมันตัด มันก็คือเหลือแค่ตรงเนี้ย ครูก็เลยแปลง 1 ลิตรเป็น 1,000 มิลลิลิตรเลย โอเคไหมนะคะ ต้องการ 250 มิลลิลิตร นักเรียนก็คูณ 250 มิลลิลิตรของสารละลาย สารละลายคือ solution นะ โอเค เขาอยากรู้ว่าจะต้องใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์กี่กรัม ตอนนี้นักเรียนถ้าใครไม่คล่องนะคะ ค่อยๆตัดไปทีละ step step แรกนักเรียนตัดอะไรได้ ตัดหน่วยที่เหมือนกัน ตัดมิลลิลิตร ตัดมิลลิลิตร แสดงว่าตอนนี้เหลือเป็นโมลอยู่ นะคะ เปลี่ยนโมลให้เป็นกรัมไม่ยาก เพราะเรารู้ว่าโพแทสเซียมไอโอไดด์1โมลเนี่ยมีน้ำหนัก 166 กรัมนะคะนักเรียนก็เปลี่ยนโมลตรงนี้อยู่ข้างบน เราต้องตัดหน่วยโมลทิ้งให้เหลือแต่หน่วยกรัม แสดงว่า unit factor ต่อไปที่เราจะมาคูณ เราก็ต้องเอาโมลไว้ข้างล่าง ก็จะเป็น 1 โมลของโพแทสเซียมไอโอไดด์อยู่ข้างล่าง หารน้ำหนักก็จะเป็น 166 กรัมของโพแทสเซียมไอโอไดด์นะคะ ตรงนี้ก็ตัดโมล ตัดโมล เหลือหน่วยเป็นกรัมโพแทสเซียมไอโอไดด์เป็นหน่วยที่เราต้องการแล้ว ที่เหลือนักเรียนก็แค่จัดการตัวเลขนะคะนำมาคูณ นำ2คูณ 250 คูณ 166 หาร 1,000 แต่วิธีที่จะทำให้นักเรียนคิดเลขเร็ว คือตรงไหนที่มันตัดเป็นเลขอย่างต่ำแบบพอดีพอดีกันได้ให้นักเรียนทำก่อนนะคะ เช่น ตรงนี้ค่ะ 250 กับ 1,000 ตัดกันก็คือเหลือ 4 ถูกต้องไหมอันนี้หมดนะคะ อันนี้ก็ตัดไป อันนี้ก็เหลือ 2 นักเรียนก็เอามาหารนะคะ ก็จะเป็น 166 หาร 2 นะคะ ก็จะได้เป็น 83 83 ใส่หน่วย ใส่ทศนิยมด้วยนะคะ ตามหลักเลขนัยสำคัญเนาะ ก็จะเป็น 83.0 กรัมของโพแทสเซียมไอโอไดด์ นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว ตรงนี้ทำไมครูไม่ใส่หน่วยเลยนะคะ เวลาทด ถ้านักเรียนจะทดเร็ว เอาแค่คำตอบ นักเรียนสามารถทำแบบนี้ได้ แต่ถ้าสมมติว่านักเรียนจะทำเป็นแสดงวิธีทำแล้วก็ยึดหลักเลขนัยสำคัญ ตรงนี้เขาให้ 2.00 มา นักเรียนก็ต้องใส่ 2.00 ด้วย นะคะ เขาให้จุดทศนิยมเท่าไหร่มา นักเรียนใส่ด้วย นะคะ แล้วก็พอเวลาได้เป็นคำตอบนักเรียนก็ยึดหลักการของเลขนัยสำคัญเนาะ แต่ตรงนี้ครูขอเฉลยเพื่อให้นักเรียนได้คำตอบเป็นหลักวิธีคิดการเทียบ unit factor นะคะ ดังนั้น ก็จะได้มาว่าจะต้องใช้โพแทสเซียมไอโอไดด์ทั้งหมด 83 กรัมนะคะ 83 กรัมนั่นเอง นะ อันนี้ข้อแรก ข้อแรกจะอธิบายหลักการเยอะนิดนึง เดี๋ยวข้อต่อไปครูจะไปเร็วขึ้น วิธีนี้คือวิธี unit factor นะคะ ถามว่ามีวิธีอื่นอีกไหม มีหลักการที่เราสามารถ ดูว่าสารแต่ละตัวค่ะทำให้มันมวลเท่ากัน นักเรียนสามารถทำให้มันมวลเท่ากันได้โดย อันนี้ให้ไว้เผื่อทำข้ออื่นนะคะ โมลของสาร ถ้าให้มาเป็นกรัม หารด้วยมวลโมเลกุล มันก็จะได้เป็นโมล มันก็จะได้เป็นโมล โอเคไหมนะคะ มีอีกถ้าให้มาเป็นปริมาตร ก็หารด้วย ปริมาตร ทีนี้ ครูไปทีละข้อดีกว่า อย่างข้อนี้มีอะไรมาเป็นโมลไหม มีอะไรมาเป็นความเข้มข้นไหม ตรงนี้มีโมลต่อลิตร โมลต่อลิตร โมลต่อลิตรเป็นความเข้มข้นเนาะ มีความเข้มข้นมาให้นะคะ ก็จะมีโมลเท่ากับอีกอันนึงก็จะเป็น CV ส่วน 1,000 อันนี้เป็นสูตรลัดนะ นักเรียนเลือกใช้โมลเท่ากับ G ส่วน มวลโมเลกุลหรือว่าโมลเท่ากับ CV ส่วนพันก็ได้ ถ้าสมมุตินักเรียนใช้ข้อนี้ นักเรียนใช้สูตร ดูว่าใช้สูตรโมลเท่ากับ CV ส่วนพันได้หรือเปล่า ครูลบสูตรนี้ก่อน โมลเท่ากับ CV ส่วนพันได้หรือเปล่า ดูตัวแปรค่ะ มีโมลมาไหม มีโมลไหม C มีไหมคะ C มีความเข้มข้นเนาะ ความเข้มข้นคือ 250 ครูลองทดก่อนนะว่าใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะ C คือ 250 ไม่ใช่ C คือ 2 C คือ 2 V คือ 250 1,000 คือ 1,000 อยู่แล้ว แสดงว่าจากโจทย์ตรงเนี้ย 2 โมล 2 โมลาร์สิ 2 โมลต่อลิตร คือ C C คือ concentration นะ ความเข้มข้น V คือปริมาตรหาร 1,000 นักเรียนหารออกมาจะได้โมล แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบอยู่ดี ถูกต้องไหม พอได้มาเป็นโมลปุ๊บ นักเรียนอยากได้กรัม สมมติได้มาเป็นโมลนะ แล้วก็เราก็จะเอาโมลไปเท่ากับกรัมหาร มวลโมเลกุล คำตอบเมื่อกี้ที่ได้มาเป็นโมล สุดท้ายโจทย์อยากรู้กรัม นักเรียนเอามวลโมเลกุลมาหารคือ 166 เห็นไหมสูตรมันอาจจะต้องใช้2 step สูตรนะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งคำตอบซึ่งเหมือนกัน นะคะ อยากให้ครูคิดเลขให้ดูไหม โมลเท่ากับ C คือ 2 คูณ 250 หาร 1,000 ก็จะเป็น 500 หาร 1,000 ก็คือเศษ1ส่วน2หรือ 0.5 พอได้มาปุ๊บ อันนี้ก็แทนเป็น 0.5 โมลเท่ากับกรัมก็คืออยากรู้หารมวลโมเลกุลก็คือ 166 ก็เอาไปคูณ เอา 166 ไปคูณ 0.5 ก็จะได้มาเป็น 83 เช่นเดียวกัน แล้วแต่ถนัด โอเคไหม แล้วแต่ถนัด ครูจะเลือกใช้บางข้อครูจะใช้ unit factor บางข้อครูจะใช้สูตร สลับสลับกันไป นะคะ โอเค ไปต่อค่ะ ข้อ 2 ถ้าต้องการเตรียมสารละลาย ข้อ 2 ถ้าต้องการเตรียมสารละลายแมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรตเข้มข้น 0.1 โมลต่อลิตร ปริมาตร 100 มิลลิลิตร จะต้องใช้แมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรตกี่กรัม นักเรียนดูโจทย์เขาให้ตัวแปรอะไรมาบ้างนะคะ อันดับแรกให้ความเข้มข้นมานะ ความเข้มข้น นะคะ 0.1 โมลาร์ ปริมาตร 100 มิลลิลิตร จะต้องใช้กี่กรัม ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ ทำเหมือนข้อเมื่อกี้เลยค่ะ ถ้าสมมุติใครจะใช้ unit factor นะ นักเรียนก็เอาความเข้มข้น หามวลนะ หามวล นักเรียนก็เอาความเข้มข้น คูณกับปริมาตร ความเข้มข้นคือ 0.1 โมล ทำให้ดู 2 วิธีดีกว่านะคะก็จะเป็นมวลของตัวเนี้ยแมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรต แมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรต นะคะ 0.10 มันยาว ก็เลยจะขี้เกียจเขียน แต่เขียนให้ดูก่อนข้อแรกๆ ข้อหลังๆครูจะลัดแล้วนะคะ 0.1 โมลต่อลิตรแปลว่ามี 0.1 โมลต่อ 1 ลิตรก็คือ 1,000 มิลลิลิตรของสารละลาย แล้วจริงๆมันมีสารละลายเท่าไหร่ จริงๆมันมีสารละลายอยู่ 100 มิลลิลิตร 100 มิลลิลิตรของสารละลายตัดตัวไหน ตัดมิลลิลิตร เหลือโมล โจทย์อยากรู้โมลไหม โจทย์อยากรู้กรัม โจทย์อยากรู้กรัม เราก็ต้องหาโมลต่อโมล เมื่อกี้ครูลืมหาให้ โมลต่อโมลตรงนี้นักเรียนเปิดตารางธาตุเลยค่ะ แมกนีเซียมบวกซัลเฟอร์บวกออกซิเจน 4 ตัว น้ำคือ 18 มี 7 น้ำคูณกันนะคะ ดังนั้นมวลต่อมวลของตัวเนี้ยเท่ากับ 246.51 โอเค ถ้าใครอยากได้เลขเป๊ะก็เป๊ะนะ ใครไม่อยากได้เลขเป๊ะก็ปัดเอานะคะ ก็จะเป็นคูณ 246.51 กรัม แมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรต ขออนุญาตเขียนไม่จบ หารด้วย 1 โมลของใคร แมกนีเซียมซึ่งมันจะตัดกัน โมลตัวนี้จะตัดกับโมลตัวนี้ กรัมตรงนี้คือคำตอบ กรัมตรงนี้คือคำตอบที่เราอยากได้นะคะ อันนี้ง่าย 100 หาร 1,000 ได้ 10 นะคะ อันนี้เอามาคูณกันหารกัน ก็จะได้คำตอบเป็น 2.5 เนาะ ครูปัดเลขแหละ จริงๆมา 2.46 กว่าๆนะคะ ก็จะได้เป็น 2.5 กรัมของแมกนีเซียมซัลเฟตเฮปตาไฮเดรต ถ้าใช้สูตรทำยังไง ถ้าใช้สูตรโมลเท่ากับ CV ส่วน 1,000 โมลเท่ากับ C คือ 0.1 V คือ 100 หาร 1,000 โอเคไหมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น 0.1 หาร 10 ได้เท่าไหร่อ่ะ 0.1 หาร 10 หาร 0.1 หาร 10 ก็จะเป็น 0.01 ใช่ไหม ถ้าครูคิดเลขผิดก็บอกนะ โอเค แล้วก็ได้โมลมาแล้วก็จะเป็นโมลเท่ากับกรัมส่วน MW กรัมคือสิ่งที่อยากรู้เนาะ โมลตอนนี้ก็คือ 0.01 กรัมคือสิ่งที่อยากรู้ มวลต่อโมลก็คือ 246.51 เอาไปคูณกันก็จะได้ประมาณ 2.4 2.5 นั่นแหละ ขึ้นอยู่กับว่านักเรียนปัดไหมนะคะ แล้วแต่ถนัดนะ ไม่ต้องทำ2วิธีนะลูกชีวิตเราไม่ได้ว่างขนาดนั้น เลือกวิธีที่ถนัด เลือกวิธีที่โรงเรียนอนุญาตให้ทำ บางโรงเรียนอาจจะอนุญาตให้ใช้สูตรได้ บางโรงเรียนอาจจะขอให้นักเรียนฝึกใช้ unit factor บางคนอคติกับ unit factor นักเรียนไม่ต้องอคติ เพราะว่า สมมุตินักเรียนไม่ทำตอนม.ปลายอ่ะ อยู่มหาลัยอ่ะอาจารย์ก็ให้ใช้ unit factor อยู่ดีนะคะ คนที่ใช้ unit factor ได้เปรียบนะ ได้เปรียบในการเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น เพราะบางกรณีในระดับที่สูงขึ้นเนี่ย สูตรอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างนะคะ พยายามทำให้เป็นละกัน แต่ว่าถ้าจะเอาเร็ว เอาเร็ว เอาทำข้อสอบก็ลองเลือกเอานะคะ ต่อไปข้อ 3 ข้อ 3 ค่ะ เลดทูไนเตรตนะคะ 3.31 กรัม ใช้เตรียมสารละลายเข้มข้น 0.25 โมลต่อลิตร ได้กี่มิลลิลิตรนะคะ หามวลต่อโมลก่อน มวลต่อโมลของเลดไนเตรตนะคะ เท่ากับ 331 เลขสวยไหม 331.22 กรัมต่อโมล อันนี้คือมวลต่อโมลของเลดไนเตรตนะคะ โจทย์ให้มาว่ามีอยู่เท่านี้กรัม อยากเตรียมเท่านี้ จะเตรียมได้สารละลายเท่าไหร่ ดังนั้นไม่ได้เหมือนกับข้อแรก ไม่ได้เหมือนกับ2ข้อแรกแล้วนะคะ เขาอยากรู้ว่าปริมาตรกี่มิลลิลิตร ดังนั้นสิ่งที่เราอยากรู้ในข้อนี้คือปริมาตรของสารละลายนะคะ ปริมาตรของสารละลาย เรารู้อะไร ข้อมูลที่เรารู้คืออะไรบ้าง อันดับแรกเรารู้ว่าเรามีเลดไนเตรตอยู่ 3.31 กรัมนะคะ ก็เขียนไป 3.31 กรัมของเลดไนเตรต อ่ะ ทีเนี้ยมันมีกรัมอยู่ สุดท้ายอยากรู้มิลลิลิตรใช่ไหม นักเรียนค่อยๆตัด ในโจทย์มีอะไรเป็นกรัมอีกบ้าง นี่ไง มวลต่อโมล มวลต่อโมลจริงๆมันแอบหน่วยอะไรไว้ กรัมต่อโมลถูกต้องไหม มันมีหน่วยกรัม นักเรียนพยายามตัดหน่วยกรัมทิ้ง หาหน่วยกรัมตัดทิ้ง โดยหน่วยกรัมต้องไว้ข้างล่าง ดังนั้นข้างล่างต้องเป็น 331.22 กรัมของเลดไนเตรตนะคะ โอเค ส่วนข้างบนก็เป็นเท่าไหร่ ก็เป็น 1 โมลของเลดไนเตรต ตัดใครทิ้ง ตัดกรัม ตัดกรัม อ่ะ ต่อไปตอนนี้มีโมล มีโมลละ เราต้องการมิลลิลิตร โมลกับมิลลิลิตรยังไง นี่มันเป็นโมลต่อลิตรใช่ไหม แต่เรารู้นี่ว่า 1 ลิตรมันคือ 1,000 มิลลิลิตร พูดง่ายๆมันคือ 0.25 โมลต่อ 1,000 มิลลิลิตรนั่นแหละนะคะ เราก็เอาโมลไว้ข้างล่างเนาะ เพราะเราจะตัดโมลตัวนี้ อ่ะ โมลไว้ข้างล่างก็จะเป็นคูณ 0.25 โมลของเลดไนเตรต ครูเขียนไม่จบนะ มันหลุดจอไม่เป็นไร หาร เท่าไหร่ลูก 1,000 มิลลิลิตรของสารละลาย โอเคไหม อันนี้ตัดอะไร ตัดโมล ตัดโมลนะคะ จะได้หน่วยเป็นหน่วยที่เราอยากได้ก็คือหน่วยมิลลิลิตรนะคะ เลขเขาให้มาแบบไม่ต้องจิ้มเครื่องคิดเลขอะนักเรียน ตัดแบบดีงาม 3.31 กับ 331 เนี่ยนะคะ ก็จัดการตัวเลข 331 บางคนแบบไม่สบายใจ ก็ยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ดีว่า เอ๊ะ มันต้องทำยังไงนะคะ เวลานักเรียนเห็นเลขที่มันเหมือนกันแบบนี้นะ ตรงเนี้ย จุด22 ตรงเนี้ย ครูไม่สนใจเลยนะ ครูจะมองว่ามันเป็น 3.31 กับ 331 นะคะ ตรงเนี้ยมันก็หารกัน หารกัน ข้างบนเนี่ยมันจะเหลือประมาณ 0.01 นะคะ ใช่ไหม มันคือ 0.01 เพราะว่าอันนี้ 2 หลัก 2 หลัก แล้วก็เอาไปคูณกับ 1,000 นะคะ มันก็จะกลายเป็น 1,000 นะคะ แล้วก็เนี่ยหารกัน ก็จะได้คำตอบมาเท่ากับ 40 เท่ากับ 40 มิลลิลิตรของสารละลาย นักเรียนดูทันไหม ดูไอ้เลขตัวนี้ทันไหม มันเหมือนกับ 1 หารด้วย 100 อ่ะ มันเหมือน 1.00 หารด้วย 100.00 อ่ะ มองออกไหม ไอ้3เนี่ย 3เนี่ยคือ 1 ไอ้ 100 ตรงเนี้ยก็คือ 300 กว่าๆ ดังนั้น 1 หาร 100 มันจะได้ 0.01 เนาะ 0.01 นะคะ แล้วไปคูณกับ 1,000 นะคะ ก็ขยับ0มา มันก็จะกลายเป็น 10 หาร 0.25 นะ ก็จะได้เป็น 40 มิลลิลิตรของสารละลาย ข้อนี้ใช้สูตรได้ไหม ข้อนี้ใช้สูตรได้ไหม ให้มานะคะ เป็นเลดไนเตรตเท่านี้กรัม ความเข้มข้น อยากรู้ปริมาตร อ่ะ สมมุติครูใช้แค่นี้ อันนี้ครูไม่ได้ลองคิดแบบสูตรไว้ก่อนนะเนี่ย ลองคิดพร้อมกันนะคะ โมล เท่ากับ CV ส่วน 1,000 รู้โมลไหมล่ะ ไม่รู้ แต่เราอะรู้ว่าโมลเท่ากับ G ส่วน W จริงๆข้อนี้ จริงๆ2ข้อที่แล้วใช้สูตรนี้เลยก็ได้นะเนี่ย ครูก็ไปทดแบบอลังการเนาะ ครูสามารถเอา2ตัวนี้มาเท่ากันเลยก็ได้นะ แบบไม่ต้องเปลี่ยนไปเป็นโมลอะเพราะว่าโมลเท่ากับ CV ส่วน 1,000 อันนี้คือ ถ้าอยากรู้ที่มาของอันนี้คือการ unit factor คือการตัดไปตัดมาสุดท้าย ถ้าอยากรู้โมล ขยับหน่วยไปขยับหน่วยมา มันจะได้เป็น pattern นี้เสมอ มันก็เลยโดนจับมาเป็นสูตร โมลเท่ากับกรัมหารโมลโมเลกุล เช่นเดียวกัน มันมาจาก unit factor ที่สลับกันไปสลับกันมา แล้วสุดท้ายจะจบที่แบบนี้ตลอดนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนเอา2ตัวนี้มาเท่ากันได้ไหม ลองดู C เท่ากับเท่าไหร่ C เท่ากับ 0.25 V อยากรู้ถูกไหม หาร 1,000 G เท่ากับเท่าไหร่ 3.31 มวลโมเลกุลเท่ากับ 331 เนี่ย ดูดีขึ้นไหม ใช่ไหม นักเรียนก็แค่ย้ายอันนี้ไปคูณ ย้าย 1,000 ไปคูณ ย้าย 0.25 ไปหารนะคะ คำตอบก็จะเท่ากัน อันนี้คือกรณีใช้สูตรนะคะ โอเค คลิปแรกน่าจะประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะครูจะอธิบายเร็วขึ้นละกันเนาะ อันนี้คลิปแรกก็จะพยายามให้ดูที่มาที่ไป แล้วก็ค่อยๆปูพื้นฐานไป เพื่อที่เดี๋ยวเจอโจทย์ยากกว่านี้เราก็จะได้ทำได้นะคะ ขออภัยที่หายไปนานพอสมควรนะคะสำหรับใครที่เรียกร้องคลิปปริมาณสัมพันธ์จะอยู่ในคลิปลำดับต่อๆไปที่ครูกำลังจะไล่อัดนะคะ กลับมาแล้วนะคะ ใครอยากให้อัดบทไหน ใครอยากให้อธิบายหรืออยากให้สอนบทไหนเรื่องไหนนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ